สวัสดีครับ พบกับหมอหมีหนีเที่ยวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาออกกำลังกายแนะนำสถานที่พักผ่อนนะครับ หาดจอมเทียนพัทยา ตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ มาเดินออกกำลังกาย ซึ่งต้องผ่านตลาดประมงพื้นบ้านนะครับเช้าๆ
เอาไปทำอะไรได้คะ
เอาไปย่าง
เรือนำอาหารทะเลสดๆขึ้นมาจำหน่าย
มันเหมือนหอยลายอ่ะข้างในมันอ่ะแต่ตัวมันใหญ่ ใหญ่กว่าหอยลาย วันนี้โปรค่ะโลสองร้อย
หมึกสดๆทั้งนั้นเลยครับ สรุปคือไม่ได้วิ่งซื้อก่อน ปูสดๆโลละสามร้อยห้าสิบถูกมากเลยครับ แถมตรงนั้นมีอุปกรณ์เครื่องปรุงผักพริกทุกอย่างพร้อมจำหน่าย
ถ่ายตอนที่ คนไม่ต้องเห็นก่อนก็ได้
ซื้อกุ้งสดที่นั่นให้คนนึ่งให้เลย แต่หมึกสดๆอยากจะมาโชว์ฝีมือเองครับ
สดดีมากเลย
น้ำเดือดใช้เวลาลวกแค่แป๊บเดียวครับ พอให้กรุบ ถ้าไม่ติดว่าตอนเช้าได้เบียร์เย็นๆคงจะเข้ากันมากเลย ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ตลาดประมงพื้นบ้านหาดจอมเทียนนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่หกโมงจนถึงประมาณสักสิบโมงของก็จะหมดแล้วนะครับ และขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม หมอหมีหนีเที่ยว ขอบคุณครับ